นี่นะครับผมสามแบบ สามรายการนะครับผม แล้วแต่ท่านจะชอบแบบไหน แล้วแต่ ความชอบส่วนบุคคลนะครับ ตัวนี้ก็ รอให้ปูนแห้งก่อนครับผมค่อยมาตกแต่งอีกทีหนึ่งครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมรอปูนแห้งครับค่อยตกแต่งอีกทีหนึ่ง นี่เสร็จแล้วครับรอแข็ง นี่ก็แต่งเสร็จแล้วครับรอใช้งานครับเช่นกันครับสองตัวนี้ครับ แล้วแต่ท่านจะชอบแบบไหนนะครับผม ที่ใช้ขวดแก้วคือหนูนี่เขาจะกัดและแคะนะครับผมถ้าใช้พลาสติกหรือไม้ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นขวดแก้วนะครับผม แต่ในวงนี้เขาอาจจะกัดจะแคะก็แคะไม่มากหรอกครับเพราะจะมีน้ำอยู่ตลอดนะครับผมน้ำจะเปี่ยมขึ้นมาตลอดนะครับนี่ก็เช่นกันนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ นี่สองตัวแรกครับทำก็ขวดก็จะได้รับความสกปรกหน่อยครับผมภายนอกไม่ได้ล้างครับผมภายนอก ตัวนี้ก็สะอาดหน่อยเพราะทำอันที่3แล้วครับผม ดอกกล้วยดอนศิลาคิดลงมือเฮ็ดเกษตรบ้านๆ ขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ครับผมนี่ครับตัวนี้ก็เป็นหนูคั่วครับอยู่ร่วมกันหลายตัวครับหลายไส้ครับ นี่ครับระบบให้อาหารระบบน้ำครับ อยู่ร่วมกันหลายตัวครับวิ่งเหยียบน้ำแล่นมาหาอาหารเหยียบอาหารมาหาน้ำนะครับทำให้คอกสกปรกนะครับผม ก็เลยกำลังคิด แนวทางทำระบบน้ำให้หนูใหม่ครับผม นี่ครับใส่กิโลนะครับสองตัวนี้ครับผม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผม นี่ครับระบบน้ำ เหยียบน้ำไป หาอาหารเปียกชื้นเหยียบอาหาร มาหาน้ำนะครับทำให้ความ เป็นเกิดความสกปรกและบ่อก็ชื้นครับผม นี่ครับ สกปรกมากครับ เหยียบอาหารมาหาน้ำ เหยียบน้ำไปหาอาหารนะครับผมนี่ มันจะสกปรกมากนะครับผม เปลี่ยนระบบน้ำให้หนูใหม่ครับ นี่ครับ เช่นนี้ครับ บ่อนี้ก็เช่นกันครับนี่ บ่อนี้หนูน้อยหลายตัวนะครับผม กำลังเจริญเติบโตนะครับ เหยียบน้ำมาหาอาหาร เหยียบอาหารมาหาน้ำ อาหารก็เปียกเบิดนะครับ นี่เช่นนี้ บ่อนี้คือกันครับ นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ครับ เหยียบน้ำไปหาอาหาร เหยียบอาหารไปหาน้ำนะครับผม ทำให้คอกสกปรกและชื้นนะครับผม และได้เปลี่ยนระบบน้ำใหม่แล้วครับผม